ถ้าท่านคาดหวังการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าความเสี่ยงหลักสำคัญของเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกคือสหรัฐเนี่ยคือความเสี่ยงที่เรียกว่า stagflation วิธีการป้องกันหรือกระจายความเสี่ยงในภาวะแบบนี้เนี่ยทองคำน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม KT-PRECIOUS ก็จะลงทุนในกองทุนหลักหรือ Master Fund ต่างประเทศของ Franklin Gold and Precious Metals นะซึ่ง เน้นลงทุนในธุรกิจนะหรือหุ้นของธุรกิจที่ ทำเกี่ยวกับโลหะมีค่านะครับโดยที่มีทองเป็นตัวสำคัญทั้งเรื่องของการทำเหมืองนะขุดขึ้นมาทำ process นะครับแล้วก็จัดจำหน่ายด้วยนะก็จะมีเหมืองทองเป็นหลักแล้วก็เหมืองแบบที่มีหลายๆโลหะหลายๆอย่างนะในที่โลหะมีค่าพวกแพลตินัมพาลาเดียมเงินอะไรแบบนี้นะฮะก็ สั้นๆง่ายๆก็คือ ถ้าท่านคาดหวังการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าความเสี่ยงหลักสำคัญของเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกคือสหรัฐเนี่ยคือความเสี่ยงที่เรียกว่า stagflation การเติบโตเนี่ยจะค่อนข้างจะต่ำลงในภาวะที่เป็นช่วงปลายวัฏจักรนะแล้วก็เงินเฟ้อก็ยังสูงอยู่นะครับก็เป็นภาวะ stagflation วิธีการป้องกันหรือกระจายความเสี่ยงในภาวะแบบนี้เนี่ยทองคำน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมนะครับโดยการลงทุนในกองทุนที่เน้นหุ้นเหมืองทองแบบนี้เนี่ยจะมีความหวือหวานะราคาอาจจะขึ้นลงได้สวิงได้แรงกว่าทอง วิธีการใช้งานของ KT-PRECIOUS เนี่ยก็คืออาจจะใช้เงินลงทุนที่น้อยกว่าเงินลงทุนที่ท่านตั้งใจจะลงทุนในทองนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะมันมีความผันผวนเยอะทั้งขึ้นและลงนะก็ประหยัดเงินลงทุนได้ถ้าเกิดว่าใช้ให้เป็นในของที่หวือหวาแบบนี้ก็สามารถที่จะประหยัดเงินได้และเงินส่วนที่เหลือเนี่ยก็สามารถเอาไปลงทุนอย่างอื่นได้เพื่อกระจายความเสี่ยงนะครับ KT-PRECIOUS เราก็ คิดว่าเป็นตัวหลักนะในสถานการณ์ของความเสี่ยง stagflation ที่ปกคลุมตลาดอยู่ณตอนนี้